งานเข้าเกรทวรินทร์เจอวิจารณ์เดือดหลังคอมเมนต์ปมเหยียดเพศ กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาในโลกออนไลน์ เมื่อนักแสดงหนุ่มแก๊ปจักรินได้โพสต์ภาพโปรโมทละครคู่กับแคร์วงศ์วชิรา นักแสดงชายพร้อมแคปชั่นว่าแค่ขึ้นเรือยังหวานขนาดนี้ หลังจากนั้นต่างมีหลายๆคนเข้ามาชื่นชมในความหวานของทั้งคู่กันมากมาย รวมไปถึงพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าเรียบร้อยไม่ต้องเบ่ง งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนมองว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นเชิงเหยียดเพศ ต่อมาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้แฮชแท็กเกรทวรินทร์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ดังกล่าวของหนุ่มเกรทได้ถูกลบหายออกไปจากอินสตาแกรมแล้ว และหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 หนุ่มเกรทเคยโพสต์เชิงเหยียดเพศมาแล้ว โดยแคปชั่นเมื่อปี 2018 ระบุว่าหุยหุยหุยฝากฝากแฮชแท็กหนึ่งดาวฟ้าเดียว คืนนี้ตอนแรกแฮชแท็กเพื่อนพี่น้องผมเยอะแยะแฮชแท็กแต้วน่ารักแฮชแท็กเจมจีสายเหลืองแฮชแท็กพี่เดียวสายเหลืองเต็มๆแฮชแท็กทำหน้าเป็นแมวน้ำหิวข้าวแฮชแท็กแบบนี้อีเจมถนัดแอดแต้ว _ณัฐพรแอดจิรายุ _jj แอดสุริยนต์หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ